มันสิเห็นเจ้าของเลยว่าอู้กูทุกข์ญ้อนตัวนี้ตัวนี่ กูทุกข์ญ้อนเจ้าของตัวนี่ทุกข์ญ้อนความคิดตัวนี่ มันบ่ได้ทุกข์ญ้อนเมียเดะล่ะ ลองเฮาตายเบิ่งมื้อนี้เบิ่งแหน่ เขาสิอยู่ได้บ่ เอ้อถ้าเกิดเราไปแช่กันอยู่หั่นล่ะบัด แช่กันอยู่หั่นก็ยึดกันอยู่หั่น เขาสิแล่นเข้ากองไฟนำเฮาบ่ล่ะ ไปยู้เข้าเมรุเห็นแต่มันไปวางดอกไม้จันทน์แล้วก็ไห้ซี้ๆอยู่สามมื้อ หลังจากหั้นได้สิเป็นแนวใดแล้วบัด เอ้อ เกิดเฮาตายมื้ออื่นเฮ็ดจั่งใด เขาสิอยู่ได้บ่ลูก เมียเขาสิอยู่ได้บ่นี่จากเป็นดีกว่าจากตายเด้อสิบอกให้ หือ มันบ่กล้าแล่นเข้ากองไฟดอกเฮาก็บ่แล่นคือกันนะไผสิไปโง่ปานนั้นนะ ฮอดบ้านมันก็บ่อยากให้อยู่ซ้ำตายแล้ว เมื่อทุนค่าเดะล่ะมัน ตั้งแต่เสื้อผ้ามันก็บ่เอาไว้อยู่ มันไปถิ้มไว้วัดมันบ่ไปเผาให้นำพู้นน่ะ มันมักกันอีหลีบ่ล่ะบัดเอ้อมันรักกันอีหลีบ่ล่ะ แม้แต่เสื้อผ้ามันก็บ่เอาไว้อยู่ แล้วมันรักกันแนวใดล่ะบัดรังเกียจฮอดเสื้อผ้า รถที่เคยใช้มันก็มาจอดไว้วัดซะก่อนให้พระสวดมนต์ให้ซะก่อนบัด หรือมันจั่งเอาไปใช้ บ่เห็นมันเผาให้เดะล่ะรถ มันก็ฉลาดคือหยังตัวกิเลส แม่นบ่ สิไปเฝ้าหยังล่ะบัด ของไปฮอดมื้อตายพู้นแหล้วรับปากแล้วบ่เฮ็ด หึ สัจจะบ่ได้เกิดจากปากเดะสิบอกให้ สัจจะไม่ได้เกิดที่ปากมันเกิดที่การกระทำ เนี่ยเขาเรียกว่าสัจจะจริงๆ ทำดีก็ดีเลยเนี่ยเรียกว่าสัจจะ ทำชั่วก็ชั่วเลยเรียกว่าสัจจะ ไม่ทำก็ไม่ทำก็เนี่ยก็เป็นสัจจะเหมือนกัน หืม ก็คิดในแม้เกิดเฮาตายมื้อนี้
ใกล้เสร็จยัง
เขาก็สิอยู่จั่งใดนั่นนะ เขาเสียดายเฮาอีหลีบ่ อย่าคิดว่าเขาเสียดายเฮานะเฮาน่ะเสียดายเขาเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่แล้ว
เอ้อแล้วมาเห็นเหตุแล้วก็แก้ตัวบัด หึ
อาจารย์เอาแบนมา
เห็นเหตุแล้วก็แก้เอาซั่นตั่ว แก้ที่เราจะไปแก้คนอื่นเนี่ยกี่ล้านภพชาติมันก็แก้ไม่ได้หรอก ถ้าแก้ที่เราเอากูทำยังไงกูจะเกิดมาเป็นเมียเป็นผัวมึงชาตินี้ชาติสุดท้าย ทำยังไงกูจะเกิดมาเป็นพ่อมึงชาตินี้ชาติสุดท้าย แม่นบ่ เกิดมาต่อไปก็มาข้องกันอีกแล้วยึดกันอีกอะ เวียนมาพ้อกันอยู่หั่นเนี่ย ตัดสินใจล่ำแม่มันโลดแล้ว หึให้มันซอกตายแล้วเป็นหยังถ้ามันรับบ่ได้ว่าเราสิออกบวช ยังดีตั่ว หึ <laughs> ถ้ามันรับบ่ได้ส่ำนี้เนาะ แม่นบ่ซั้น แต่หลวงตาเมียเพิ่นแฮ่งดีตั่ว
อายุหลายคือผมเนี่ยหกสิบกว่าปีแล้วเนี่ยมีโอกาสถึงถึงสภาธรรมได้บ่
บ่มีแล้วเนาะคันเราเบิ่งลมเนาะ
ครับ
เฮ็ดให้มันเต็มที่คราวเดียวเท่านั้นตั่ว
อ๋อ
เป็นหยังสิบ่มีเนาะ
ครับ
ปู่จงยังเจ็ดสิบกว่าแล้วตั่ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ เพิ่นก็ยังเฮ็ดได้ของเลาอยู่ เราก็เคี่ยวจนว่าเดะพ่อเรา
อืม
ใส่เอาจนกระแทกกระแทกกระแทกเอาขายหน้าต่อหน้าคนหลายหลายเราก็เว้า เพื่อให้เลาเห็นใจเจ้าของเพื่ออะไรล่ะเพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นระหว่างพ่อกับลูกลง เห็นบ่เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เลาเสียใจที่สุด เราบ่สนเดะกูสิตกนรกเองดอกวะ ไผก็มาตกนรกแทนเราบ่ได้ดอก เฮ็ดให้เลาเสียใจมากที่สุด เพราะหยังแล้วจั่งสิเห็นใจเจ้าของ แล้วจั่งสิคิดว่าลูกคนนี้กูพึ่งไม่ได้แล้ว กูต้องพึ่งตัวเองแล้ว เห็นบ่ล่ะ ว่าเราสิไปเอาใจกันอยู่หั่น อ่อนแอไปเรื่อยเลยเนาะ แล้วเรายอมลงทุนขนาดนี้ยอมให้คนตำหนิเรา กระทุ่งกระทุ่งพ่อเนี่ยยังเที่ยวเว้าเรื่องพ่อล้วนๆเลย
อืม
ใส่เอาคาหม้องพร้อม ออกไลฟ์สดพร้อม นี่ สิมาตั๋วเราบ่ได้ดอก สิมาอ้างนั่นอ้างนี่บ่ได้ดอก ฝีปากบ่ได้เลยเราใส่เอาใส่เอาโลด เห็นบ่ มาอยู่นี่ตั๋วเราตั้งแต่เริ่มต้น พ่อเราน่ะ ญ้อนเราตั๋วเลามานั่นล่ะ <laughs> ญ้อนเราตั๋วเลามาเดะ เราตั๋วว่าสิเอามาอุปัฏฐากเอา เราบ่เฮ็ดจักอย่างเลย <laughs> ฮะ เราว่าสิให้เงินเดือนละหมื่นเลาก็มาไวปานเจียเว้ยเนาะ
อืม
มาฮอดแล้ว